สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือเรื่องของ ความริเริ่มเชียงใหม่นะครับที่จะต้องมีผล เข้าใจว่าน่าจะเป็นวันที่ 24 มีนาคม นะครับอันนี้ก็ถึงแม้ว่าในทางปฏิบัติอาจจะยังไม่มีประเทศไหนต้องการมาใช้ แต่ว่าการเริ่มต้นมีตัวนี้ก็เป็นการ แสดงออกถึง ความแน่นแฟ้นแล้วก็ความริเริ่มที่เกิดขึ้นในอาเซียนกับคู่เจรจาด้วยกันนะ เขตการค้าเสรีมีผลแล้วเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติการค้าขายเนี่ยก็แล้วก็ส่งผลต่อการตัดสินใจการลงทุนเนี่ยก็จะมีอย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่าผมได้พบท่านนายกเวียดนามนะครับ เมื่อตอนที่ไปที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ท่านก็ตั้งใจในการที่จะเดินหน้าในวาระต่างๆต่อเนื่องจากการเป็นประธานของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งก็คงจะต้องมีการมาตรวจการบ้านกันเหมือนกันว่าเมื่อมีการประกาศใช้ ลดภาษีแล้วเนี่ยมี ข้อขัดข้องอะไรที่เป็นอุปสรรคถึงด้านการค้าการลงทุนมากน้อยแค่ไหนก็คงจะเป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่ง แต่ว่าการเดินหน้าต่อเพื่อให้การเกิดประชาคมอาเซียนทั้งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมทางด้านการเมืองนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญที่ผมมั่นใจว่าทางเวียดนามเนี่ยก็จะผลักดันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าที่เดินทางไปที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ท่านนายกเวียดนามก็ยกคณะใหญ่ไปแล้วก็ได้เน้นย้ำถึงเรื่องของอาเซียน ที่สำคัญก็คือผมมองว่าตัวคู่เจรจาเราเองทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลี ทั้งจีนทั้งอินเดียนะครับแม้กระทั่งออสเตรเลียเนี่ยและนิวซีแลนด์ด้วยเนี่ยก็อยากจะเห็นการเคลื่อนความร่วมมือในภูมิภาคนี้มากขึ้นนะอย่างปีที่แล้วเนี่ยตอนปลายปีที่มาประชุมกับเรารอบ2เนี่ย ที่ต้องมีการเริ่มถกกันแล้วว่าจะมีประชาคมเอเชียตะวันออกไหมจะมีประชาคมเอเชียแปซิฟิกไหมนะผมว่าเรื่องนี้ยังอยู่ในใจของประเทศในภูมิภาคนี้เพราะอยากจะเห็นการใช้ศักยภาพของภูมิภาคในเรื่องการที่จะทำให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจ
ครับแล้วกลุ่มที่อยู่นอกอาเซียนเขามองอาเซียนศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนครับในเมื่อเรายังมีเรื่องของประเด็นเพื่อนบ้านก็ดีเรื่องของประชาธิปไตยในบางประเทศก็ดีเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นมากน้อยแค่ไหนครับ
คือประเด็นเหล่านี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของอาเซียนในสายตาของคนข้างนอกหรือแม้กระทั่งกับในหมู่ประเทศอาเซียนด้วยกันเอง นะแต่ว่า สิ่งที่เราได้พยายามทำให้เห็นก็คือว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยไม่ควรจะมาเป็นอุปสรรค ต่อการเดินหน้าในส่วนของการกระชับความร่วมมือในกรอบของอาเซียนเองหรือในการที่อาเซียนจะไปทำข้อตกลงหรือทำความร่วมมือกับประเทศนอกอาเซียนนะเพราะฉะนั้น แม้ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เขาห่วงใย นะแต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นตัวที่ทำให้งานของอาเซียนเนี่ยต้องสะดุดหยุดลงแล้วเราก็พยายามทำ มาตลอดนะครับจุดยืนของรัฐบาลนี้โดยเฉพาะก็คือไม่ให้เรื่องที่อาจจะเป็นปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งจริงๆทั่วโลกเนี่ย ความมีปัญหาระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็มีกระทบกระทั่งกันก็ มีเยอะนะครับก็ต้องไม่ให้ไปกระทบกับภาพใหญ่ของความร่วมมือแล้วก็การเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มความร่วมมือ
มีนักวิชาการครับได้ประเมินผลงานรัฐบาลเอาไว้เขาบอกว่าเนี่ยรอบ1 ปีกว่าๆที่ผ่านมารัฐบาลพยายามจะลดนโยบายประชานิยมแต่ก็ยังลดไม่ได้ขณะเดียวกันก็พยายามจะเดินไปเป็นรัฐสวัสดิการแต่ก็ยังเดินไปไม่ถึงอีกท่านจะชี้แจงยังไงครับหรือว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลวางเอาไว้
ผมคงเห็นต่างนะครับหนึ่งถามว่าลดประชานิยม ได้ไหม นะมาตรการยกตัวอย่างเช่นมาตรการฟรีทั้งหลายเนี่ยมีการปรับลดลงมาต่อเนื่องนะฮะทั้งเรื่องของเกณฑ์ในเรื่องน้ำเรื่องไฟแล้วก็ที่เรากำลังจะยกเลิกต่อไป6มาตรการก็มาเหลือ5มาตรการ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็มีการปรับลดนะครับส่วน นโยบายบางนโยบายผมไม่เคยยอมรับว่าเป็นประชานิยมเช่นการเรียนฟรีเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่เขียนไว้ในกฎหมายสูงสุดของประเทศว่าจะต้องทำนะฮะ ส่วนระบบสวัสดิการ ถามว่าไปถึงหรือยังยังไม่ถึงแหละครับ แล้วก็ใครที่คิดว่าจะสามารถสร้างระบบสวัสดิการได้ภายในปี2ปีเนี่ยผมว่าก็คงไม่อยู่กับความเป็นจริงนะครับระบบสวัสดิการที่เรากำลังจะทำเนี่ยเราทำบนความระมัดระวัง ว่าไม่ให้ไปซ้ำรอยกับหลายประเทศ ซึ่งในที่สุดเนี่ยต้องเป็นสวัสดิการบนฐานของภาษีที่สูง นะครับเราไม่มีแผนในการที่จะไปขึ้น ภาษีเพื่อเอามาทำระบบสวัสดิการนั้นระบบสวัสดิการที่เราทำเนี่ยจึงต้องเป็นระบบซึ่งไปอิงกับการสมทบการมีส่วนร่วมของประชาชนยกตัวอย่างเช่นเราอาจ จะทำขยายคนที่มาจำนวนคนที่มารับเบี้ยยังชีพ นะครับแต่ว่าเรากำลังจะทำ กองทุนเงินออมแห่งชาติเพื่อที่จะบอกว่าเงินสำหรับยามชราเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นรัฐบาลให้ฝ่ายเดียวโดยเก็บจากภาษีแต่เป็นการสมทบออมเงินของคนตั้งแต่อายุ 20 ขึ้นมานะครับโดยรัฐบาลเนี่ยสมทบเข้าไปตรงนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ยังมีระบบสวัสดิการชุมชนซึ่งรัฐบาลก็อนุมัติเงินสมทบเป็นครั้งแรกไป700 กว่าล้านนะครับในเครือข่ายสวัสดิการชุมชนซึ่งมาเติมในเรื่องของการรักษาพยาบาลบ้างมาเติมในเรื่องอื่นๆบ้างเพราะฉะนั้นระบบสวัสดิการเนี่ยจะพัฒนาลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเน้นย้ำและลดประชานิยมก็คือว่า เราพยายามที่จะแยกแยะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิทธิ นะฮะผมพูดเรื่องของการศึกษาไปแล้วผู้สูงอายุไปแล้วเมษานี้เป็นต้นไปเราบอกคนพิการ ก็ต้องมีเบี้ย500 บาททุกเดือนเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องของสิทธินะครับแต่ว่าผมพยายามจะลดนโยบายที่ประชานิยมในความหมายที่ว่า โอ้รัฐบาลใจดีนะเอาเงินมาสงเคราะห์ให้แล้วก็ รัฐบาลก็จะใช้ดุลพินิจอยู่ตลอดเวลาว่าจะให้คนนั้นดีหรือให้คนนี้ดีจะไม่มีนะฮะผมพยายามจะลดเพื่อให้เป็นว่าเรื่องใดเป็นสิทธิ์ทุกคนได้ นะครับและสวัสดิการก็จะเป็นระบบซึ่งไม่ใช่ได้อย่างเดียวแต่ว่ามีส่วนร่วมในการสมทบด้วยตามกำลังที่แต่ละคนมี
ค่ะขอ
เรียนถามนายกรัฐมนตรีค่ะว่าหลายคนเนี่ยชาวบ้านเองก็มองว่านโยบายรัฐบาลเนี่ยจะมีนโยบายยังไงที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีเงินในกระเป๋าสตางค์มากขึ้น
อนุญาต
จริงๆแล้วการที่จะทำให้ชาวบ้านมีเงินมากขึ้นได้นะครับถ้าแยกแยะไปเลยเนี่ยนะฮะจะเป็นภาค เกษตรนะครับก็คือมีรายได้ที่มั่นคง นะครับซึ่งนอกจากเรื่องของการประกันรายได้ปีนี้ที่ผมจะเอาเข้ามาก็คือเรื่องของประกันความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติหรือโรคระบาดนะฮะอย่างนี้เป็นต้น ภาคอุตสาหกรรมภาคบริการเนี่ย การกระตุ้นให้เกิด ภาคเศรษฐกิจที่เติบโตใหม่ๆขึ้นมานะอย่างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งไปเริ่มต้นเรื่อง digital media นะครับในการที่จะกระตุ้น อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ digital content อย่างนี้เป็นต้นนะครับคือเราก็จะมีการกระตุ้นในลักษณะนี้นะครับพร้อมๆกับการที่เอื้ออำนวยให้เกิดการลงทุนในสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเราเช่นอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารนะครับรวมไปถึงอุตสาหกรรมบริการทางด้านต่างๆเพราะฉะนั้นการตัวนี้จะเป็นตัวที่ยั่งยืนที่สุด นะครับการที่จะให้ประชาชนมีรายได้ที่ดีที่สุดก็คือเศรษฐกิจเนี่ยและการลงทุนและการค้าเนี่ยมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับแต่จะไปบอกว่า ประชาชนจะมีรายได้จากการที่รัฐบาลเอารายได้ไปให้เนี่ยคงไม่ใช่นะครับ
ค่ะขอถามในเรื่องภาษีในมุมเล็กๆอะค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงตรุษจีนแล้วก็วาเลนไทน์ด้วยแล้วก็เป็นฤดูกาลของการยื่นภาษีพด9091นะคะซึ่งตอนนี้ก็มีกฎหมายออกมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วว่าประชาชนเนี่ยจะมีมุมเล็กๆด้านล่างค่ะก่อนยื่นว่าเราจะบริจาคเงินให้กับพรรคการเมืองหรือไม่อะค่ะตรงนี้นี่อยากจะถามท่านนายกนะคะว่าเงินส่วนนี้เนี่ย ใช้ว่าเพื่อพัฒนาพรรคการเมืองไปพัฒนาในเรื่องไหนแล้วก็ประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างไรรวมถึงถ้ามองเป็นเรื่องของการลงทุน100 บาทบวก5จากรัฐบาลเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงของประชาชนไหมคะในสถานการณ์ตอนนี้
อธิบายก่อนนะครับว่าไอ้การที่มีมุมเล็กๆตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่า เราเสียภาษีเพิ่ม นะคือหลายคนกลัวว่าเอ๊ะกำลังจะบอกว่าต้องมาเสียอีก100 บาทหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่นะครับคำตอบคือภาษีเนี่ยจะเสียเท่าไหร่เสียเท่าเดิม
เจียดไปอะค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าแสดงเจตนาตรงนี้เนี่ย ก็หักเงินตรงนั้นเนี่ยแทนที่จะส่งให้รัฐบาลไปเข้าพรรคการเมืองที่ระบุไว้นะครับซึ่ง ถามว่าประโยชน์ตรงนี้คืออะไรคำตอบก็คือว่า เราต้องการที่จะให้การเมืองเนี่ยมีการพัฒนา ปัญหาหนึ่งของการเมืองไทยที่เราพูดมาโดยตลอดก็คือว่าการเมืองเนี่ย อาจจะตกอยู่ภายใต้การครอบงำหรืออิทธิพลของกลุ่มทุน เพราะว่าการเมืองก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆนะครับมีค่าใช้จ่ายนะฮะถ้าเราสามารถทำให้พรรคการเมืองเนี่ยมีรายได้ที่กระจาย นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าถ้ามีคนให้100 บาทนะฮะ ล้านคนนะฮะ พรรคการเมืองก็จะต้องรู้สึกว่าจะต้องทำงานให้กับคนอย่างน้อยล้านคนนะฮะถ้าคิดบอกว่านี่คือแหล่งที่มาสนับสนุนเราแต่ว่าถ้ามี1คนให้100 ล้านนะฮะซึ่งความจริงผิดกฎหมายนะครับปัจจุบันให้แค่10 ล้านนะกฎหมายให้แค่10 ล้านแต่ว่าสมมุติว่า10 ล้าน10 คนเนี่ยนะเท่ากับพรรคการเมืองอาจจะต้องไปสนใจ10 คนนั้นมากเป็นพิเศษเพราะถ้าเราสามารถที่จะทำให้แหล่งเงินของพรรคการเมืองเนี่ยกระจายไปคือมาจากประชาชนทั่วไปได้เนี่ยเราก็หวังว่าจะทำให้การเมืองเนี่ยพัฒนาไป ปีที่แล้ว จำนวนเงินที่มีการแสดงตรงนี้ยังค่อนข้างต่ำ นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามีการรณรงค์กันมากขึ้นที่อยากจะให้ประชาชนเนี่ย พูดง่ายๆซื้อการเมืองที่ดีขึ้นนะฮะ ด้วยการลงทุนตรงนี้ซึ่งไม่ได้เป็นการลงทุนเพิ่มเติมเพียงแต่ว่าแทนที่เงินตัวนี้จะเข้า คลังตามปกติก็มาจัดสรรให้พรรคการเมืองแทนครับ
ท่านนายกครับตอนที่ท่านนายกเข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆได้เร่งรัด4คดีสำคัญไว้ ก็มีความคืบหน้าไปคดีอุ้มฆ่านักการทูตซาอุมีความคืบหน้าไปแล้วคดียิงสามีของรองอธิการบดีสเตมฟอร์ดก็มีความคืบหน้าไปแล้วเหลือคดีการหายตัวไปของทนายสมชายกับคดีฆาตกรรมชิปปิ้งหมูท่านนายกยังติดตามความคืบหน้าอยู่ไหมครับ
ติดตามฮะมีหลายคดีที่ติดตามคือทุกคดีที่มีผลกระทบในวงกว้างนะครับอยู่ในความสนใจเนี่ย ก็จะมีการติดตามคดีคุณสมชายเนี่ยในช่วงแรกที่เข้ามาเนี่ยเราก็มีความหวังตอนนั้นที่พูดถึงว่าไปเจอ ซากกระดูกอะไรต่างๆแต่ว่าเมื่อพิสูจน์แล้วไม่ใช่ก็ทำให้ ก็ต้องมา ตั้งต้นกัน อีกแนวหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ได้รับรายงานว่าก็มีการทำงานแล้วก็มีความคืบหน้าอยู่ในระดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นทุกคดีจะมีการติดตามนะอย่างเช่นแม้แต่เรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมเข้ามาแล้วเช่นการยิงที่มัสยิดไอปาแยก็ในที่สุดก็ถึงจุดที่เราออกหมายจับมีการมอบตัวนะอันนี้ก็เป็นการยืนยันว่าทุกคดีครับผมจะเดินหน้าให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามครับ